ป๊าด ประเทศไทยเที่ยวได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ เบิ่งเรือแต่ละลำเต็มเต็มทุกลำปุ๊บข้างหน้าบ่าวกิแหล่งนะครับ เรือไวท์ออคิส ส่งลูกค้าลง เรือลำนี้เต็มนักท่องเที่ยวขึ้นไป เต็มทุกลำจริงๆ สุดอลังการนะครับ เบิ่ง แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ ตึกนี้นะครับพี่ๆเห็นบ่ ตึกนั่นนะครับยังคงตั้งสง่า ไม่สะทกสะท้านจริงๆนะครับ โอ้ข้าง คล้ายๆตึกดำๆนะครับพี่ๆน่าจะเป็นตึกเก่าหลายปีแล้ว แต่แผ่นดินไหวทำอะไรไม่ได้ สุดยอดนะครับ แล้วต่อไปข้างหน้านะครับก็จะมีตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ FC บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เอเชียทีคนะครับวันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2568 นะครับขณะนี้เวลา 6 โมงเย็นกับ 30 นาทีนะครับหรือว่า 6 โมงครึ่งนะครับวันนี้บ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆนั่งเรือดินเนอร์นะครับไปที่ไอคอนสยามนะครับชมแม่น้ำเจ้าพระยาว่าชาวต่างชาติยังคงเชื่อมั่นให้ความสนใจกับ ล่องเรือเมืองไทยบ่นะครับหรือว่าทุกคนย่านกลัวหรือว่าไม่กลัวเฮากะมารอลุ้นนำกันนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับ สังเกตนะครับพี่ๆตอนเย็นของวันเสาร์นะครับที่เอเชียทีค ท่องเที่ยวหลายหลายนะครับเบิ่งที่เอเชียทีค อ๋อ ตอนนี้ผมก็รอเรืออยู่นะครับ เรือที่นั่งไปเป็นเรือ40 บาทนะครับเจ้าพระยาทัวริโบ ซื้อตั๋วบนเรือนะครับไม่มีจุดจำหน่ายตั๋วที่นี่ ที่เอเชียทีคคึกคักตั้งแต่ช่วง6 โมงเย็นนะครับ โอ้ ซอนซอนนอนซอนนะครับใกล้จะถึงสงกรานต์นักท่องเที่ยวไม่หวั่นนะครับ เมืองไทยยังคงปลอดภัยและน่าเที่ยวต่างชาติเขายอมรับได้นะครับเหตุเกิดแผ่นดินไหวก็เป็นไฟธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ แต่ต่างชาติเขาก็ยอมรับนะครับในการช่วยเหลือของคนไทยเวลาเกิดเหตุนะครับ ยังคงหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยแบบนี้เห็นบ่ ที่เอเชียทีคนะครับหลายหลายเยอะเยอะเยอะเกินเลเวลนะครับ อ๋อ เอเชียทีคขนาดนี้ไอคอนสยามจะขนาดไหนนะครับ ยังคงหลั่งไหลกันมาต่อแถวนะครับบางคนก็ ถือ ว่าก็แหล่งย่ามบ่ทันเรือนะครับบ่ได้เยินไปทางพุ่นเด้อนะครับ สิมาถ่ายทางพี่เลยนะครับ เบิ่งครับหลายคนนะครับ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับถือ ธงนำเที่ยวแบบนี้นะครับ มีทั้งส่วนใหญ่ก็เป็นต่างชาตินั่นแหละนะครับเมืองไทยยังคงสวยงามเสมอนะครับสงกรานต์นี่ จะรับมือไหวไหมนะครับป๊าด นี่ครับมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับต่างชาติทั้งนั้นนี่นะครับเรือที่บ่าวกิแหล่งจะไปเป็นเรือลำนี้นะครับพี่ๆ ไปที่ไอคอนสยามนะครับแต่ว่าเอเชียทิกก็ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับโอ้ยเป็นตาอยากอัปเดตนักท่องเที่ยวให้ พี่ๆได้ชมทั้งนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเรือมาแล้วนะครับบ่าวกิแหล่งก็ต้องได้ไปนะครับ โอ้ยเดี๋ยววันหน้านะครับออนซ้อนเห็นนักท่องเที่ยวแล้วเราก็ต้องมาต่อแถวตรงนี้นะครับพี่ๆนำเพื่อนๆ เบิ่งครับ นี่คือการต่อแถวลงเรือดินเรือ เจ้าพระยาทัวริโบทนะครับ สำคัญวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆนะครับไปอัปเดตตึกสูงเมืองไทย ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับว่า ยังคงตั้งสง่างามขนาดไหนนะครับ ต่างชาติเขาเชื่อมั่นนะครับเบิ่ง เต็มเรือมาเลยนะครับตรงนั้นนะครับพี่ๆเยอะจริงๆนะครับ เยอะมากๆเรือนี่นะครับจนนักโยนมาเลย อ๋อ อลังการสุดๆเยอะเกินคำบรรยาย
มา
นะครับทางนี้เพิ่นก็เปิดให้คนลงแล้วนะครับพี่ๆพวกแหล่งก็จะเดินตามเพื่อนๆนะครับ 6:30นะครับเรือจะออกเป็นรอบเป็นรอบนะครับต่อไปก็เกือบทุ่มครึ่งเลยนะครับทุ่มกว่า
Show depart นะครับ Show depart I can see
เรือตรงนี้นะครับจะไปผู้ใดที่ยังบ่ทันซื้อตั๋วจะไปซื้อตั๋วที่ เรือเลยนะครับจ่าย40 บาทนั่งสุดสายถึงนะครับ ท่าพระอาทิตย์นะครับผู้ใดอยากมาก็มาเที่ยวได้นะครับเบื้องต่างชาติเพิ่นชื่นชอบ ต่อแถวเลยนะครับพี่ๆถ้าเราไม่กลัวไม่ได้ขึ้นข้างบนต้องขึ้นอยู่ท่าเอเชียทิกนะครับท่าอื่นอาจจะไม่ได้ขึ้นข้างบนเด้อนะครับ
เดินตามครับเดินตาม
ขึ้นไม่ทันนะครับ ครับพี่ๆรีบเลยนะครับเรือออกไปแล้ว สุดยอด ที่นี่นะครับต่างชาติชื่นชอบ มา แบบรีบมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเรือ เจ้าพระยาโทรโบทนะครับอีกต่อไปนะครับก็มีหลายลำที่จะเข้าเทียบท่าเพิ่นก็เลยรีบออกมานะครับ ที่นี่สวยงามนะครับสร้างแลนด์มาร์คใหม่อีกแล้วนะครับ ท่าสวน น่าจะเป็นสวนสัตว์นะครับพี่ๆคล้ายๆว่า เขาเรียกอีหยังเนาะนะครับ เขาก็แหล่งก็บ่แน่ใจนะครับมีไดโนเสาร์มีหยังนี่ละ โอ้สวยงามจริงๆนะครับ นะครับ ขนาดท่าแรกแล้วนะครับยังเยอะขนาดนี้ต่อไปจะเยอะขนาดไหนนะครับพี่ๆ วันเสาร์กลายเป็นแบบนี้ตรงนั้นมีเวทีด้วยนะครับ น่าจะเป็นงานคอนเสิร์ต สนุกแน่นอนนะครับโอ้ที่นี่บึมบัมบึมบัม สุดยอดนะครับ สวยงามนะครับฝรั่งตกตะลึง ว่าแต่ต่างชาติยังคงสนใจเมืองไทยเหมือนเดิม เดี๋ยวกันเด้อนะครับแป๊บหนึ่งพี่ นี่ครับ โอ้ยงามงามงามนะครับเต็มเรือทุกลำ นักท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ต่างชาติยังคงติดต่อป้าแต่ร้องเพลงสนุกกันใหญ่เลยตรงนั้น สุดยอดจริงๆ
จ่ายแล้วตัวเด40ครับ ขอตั๋วใบหนึ่งป้านะคนสุดท้ายนี่นะป้า
40 บาทนะครับพี่ๆ อ๋อ ของโอสนั่นนะครับ ต่างชาติชื่นชอบนะครับส่วนใหญ่ก็มีแต่ฝรั่งทั้งนั้น มาชมเรือดินเนอร์ประเทศไทย
นี่ใบหนึ่งใช่ไหมคะ
โอ้สวยงามสุดๆ ตึกห่างเมืองไทยนะครับพี่ๆขนาดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยังคงไม่สะทกสะท้านนะครับทุกคนสามารถมาเที่ยวได้ เหมือนเดิมเนอะนะครับคนไทยยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ยังคงให้บริการเหมือนเดิมที่นี่ สวยสุดๆนะครับตรงนั้นเป็นตึก ร้างย่านสาทรนะครับก็ยังคงเปิดให้ ใช้บริการปกติ โอ้ยพูดผิดนะครับตึกร้างย่านสาทรยังคงตั้งสง่าเหมือนเดิมขออภัยแล้วครับโอ้ยพูดผิด ตึกร้างนะครับสีดำๆนะครับ หลายชั้น โอ้ ทุกคนมาต้องถ่ายรูปเลย วันนี้ก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยายังคงสวยงาม บอกนะครับพี่ๆ โอ้งามดีงามดีนะครับ ที่นี่งามจริงนะครับเต็มเรือ ตึกนี้นะครับพี่ๆเห็นบ่ ตึกนั่นนะครับยังคงตั้งสง่า ไม่สะทกสะท้านจริงๆนะครับ โอ้ข้าง คล้ายๆตึกดำๆนะครับพี่ๆน่าจะเป็นตึกเก่าหลายปีแล้ว แต่แผ่นดินไหวทำอะไรไม่ได้ สุดยอดนะครับ แล้วต่อไปข้างหน้านะครับก็จะมีตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นี่สวยจริงๆนะครับ โอ้ ครับพี่ๆมองไป ขามองกำหลังนะครับ ป๊าดแต่งามงามแล้วก็นิ่งด้วยนะครับเวลาเรือนี้นะครับไม่มีเสียง น่าจะเป็นเรือไฟฟ้า เอเชียทิกใกล้ๆเลย งามหลาย
สาทร สาทร สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ครับพี่ๆ
สาทร สาทร For passengers alighting here, please stand by at the exit.
ทางรถไฟฟ้ายังคงเปิดใช้งานปกติ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
นี่ครับ โอ้ สวยงามสวยงาม ตึกนี่ สวยครับวิวสวยเต็มเรือทุกลำนะครับเห็นบ่เต็มท่าเรือแล้วก็เต็มตรงนั้นด้วยเห็นบ่พี่ๆ เต็มเลยนะครับบนท่าเรือ ประเทศไทยนะครับใกล้สงกรานต์ยิ่งเยอะ เยอะสุดๆนะครับ ผู้ใดที่จะไปไอคอนสยามผู้ใดที่จะไป ป้าแต่ตามท่าเรือเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนนะครับ ปีนี้3 เดือนแรกนะครับเกือบ10 ล้านนะครับอ๋อ อลังการนะครับ9,500,000 3 เดือนแรก เบิ่งครับพี่ๆแต่ละลำแต่ละลำส่งลูกค้านะครับ โอ้ยบางคนก็เรื่องก็คอยแผดๆกล้องนะครับ นี่ครับลำนี้ก็มาส่งลูกค้า เพิ่งลายตาเด้อนะครับ นี่ครับถ่ายรูปยกใหญ่ โอ้ นี่ไงตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับพี่ๆ ข้างๆไอคอนสยาม
ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม
นี่ครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการไป ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ได้ที่ท่าเรือนี้
ตั้งสง่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ไอคอนสยาม Alight here for ICONSIAM Shopping Mall.
สวยงามสวยงามครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันลงแล้ว ยังหลั่งไหลกันลงมาเที่ยวเยอะ เริ่มลงห่างนี่นะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวตรงนั้นจะขึ้นมาอีกนะครับ โอ้เรือธงชัยสวย ทรงบ้าน ทรงเรือนไทย ฝรั่งสุดอึ้งนะครับ ที่นี่ไม่เป็นอะไรเลย เหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตึกคู่ ตึกคู่ข้างๆไอคอนนะครับหลายชั้น ไม่มีผลกระทบกับไทยเลยนะครับนักท่องเที่ยว เยอะเหมือนเดิม
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
โอ้เพิ่นต้องรอเรือลำนั้นออกก่อนนะครับ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม
เรือนั้นก็เต็มนะ
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
ครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
นักท่องเที่ยวก็เต
Please mind the gap between the boat and the pier.
็มจริงๆไอคอนเริ่มมีงานแล้วนะครับเริ่มมีสีสันแล้ว สงกรานต์ที่ไอคอนน่าจะเริ่มทำแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่าเพิ่งเปิดงานไปเมื่อวานนะครับ ป๊าดแต่ประเทศไทยเที่ยวได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับเบิ่งเรือแต่ละลำเต็มเต็มทุกลำปุ๊บข้างหน้าบอกพี่แหล่งนะครับเรือไวท์ออเคส ส่งลูกค้าลง เรือลำนี้เต็มนักท่องเที่ยวขึ้นไป เต็มทุกลำจริงๆสุดอลังการนะครับ เบิ่ง แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ ไทยแลนด์เท่านั้นที่มีแบบนี้ไปแล้วไปแล้ว แต่ว่าลำข้างหน้าก็เต็มเหมือนกันนะครับ นี่แหละเสน่ห์ของไทยนะครับ มีศิลปะวัฒนธรรมให้ชาวต่างชาติได้รับชมนะครับ หลั่งไหลกันลงแบบนี้เลยนะครับ นะครับพี่ๆ เต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้บอกพี่แหล่งก็ขอลงนี่เด้อนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกพี่แหล่งทำคลิปต่อไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ